ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การประเมินโรงเรียนคุณภาพของโรงเรียนบ้านฝั่งตื้น การบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ภายใต้นโยบาย CR2 Together ด้านโรงเรียนคุณภาพของโรงเรียนบ้านฝั่งตื้น
ด้านที่ 1 การบริหารและการจัดการที่ดี โรงเรียนบ้านฝั่งตื้น มีการบริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับหน่วยงานต้นสังกัด มีการพัฒนาและบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สภาพบริบท จุดเน้นของสถานศึกษาและชุมชน มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถในศตวรรษที่ 21 มีสมรรถนะทางวิชาชีพที่เหมาะสมกับโลกยุคดิจิทัล จัดสรรครูให้มีความเพียงพอและเหมาะสมกับชั้นเรียน มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างรอบด้านและมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษา และส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ด้านที่ 2 การจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านฝั่งตื้นจัดระบบเทคโนโลยีดิจิทัลและสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยพัฒนานวัตกรรมทางการเรียนรู้และรูปแบบการบริหารจัดการตามแนวคิด CR2 Together Model มีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเสริมสร้างสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ควบคู่กับการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการประเมินผลการเรียนรู้โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับสภาพจริง พร้อมให้ข้อมูลป้อนกลับแก่ผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านฝั่งตื้น มีการพัฒนาและปรับภูมิทัศน์ที่สวยงาม สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย มีสนามเด็กเล่นและพื้นที่พักผ่อนเพียงพอพร้อมใช้งานสำหรับนักเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีการเลือกใช้สื่อ อุปกรณ์ เครื่องเล่น และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย และบริบทของผู้เรียน เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีการจัดระบบสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐาน ภายใต้สโลแกน สุขาดี มีความสุข พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน ควบคู่กับการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข รวมทั้งมีมาตรการด้านความปลอดภัยที่ชัดเจน เพื่อให้ผู้เรียน ครู บุคลากร ตลอดจนผู้รับบริการทุกท่าน มีความมั่นใจและปลอดภัย